ซีมก่อนเรากินกาแฟ ตอนเช้าแก้วแรก น้ำใสเป็นตาเล่นมากแต่ว่ามันหนาว <laughs> บ่กล้าเล่น พี่บอลไปเข้าห้องน้ำอยู่ ที่พักสวยมาก อันนี้เป็นร้านคาเฟ่ที่อยู่ริมลำธาร ขี่ออกจากที่พักมา ประมาณ แป๊บเดียวอะ เราก็จะมาเจอ คาเฟ่ ฝั่งนี้จะเป็นคาเฟ่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบ feel ที่พักเหมือนกัน ไปเที่ยวใส่ครับทักทายตอนนี้อยู่แม่กำปองค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศม่อนแจ่มสวยนะลูกแม่ไป หน้าหนาวสวยมาก ขนาดขนาดอันนี้ไม่ใช่หน้าหนาวแต่ว่า ยังอากาศเย็นเลยค่ะ อากาศอากาศดีมาก บ่อยากเมื่อ <laughs> บ่อยากเมื่อ <laughs> อันนี้ของพี่บอล มาหลายคนค่ะ มาแล้ว มีหนูแต่ว่าที่มาเที่ยวแม่กำปองคือ มาสามคนค่ะ มีหนูมีพี่บอลแล้วก็มีพี่บอย แล้วก็ เดินทางจากบ้าน มาก็คือมาหาลูกสาวที่ทำงานอยู่ที่ เชียงใหม่ในเมืองเชียงใหม่ ก็เลยได้มานำกันหลายคน มีแมงบ้งไหม เนี่ยเขาทำน่ารักมากเลยใส่ตะกร้ามา
สวัสดีครับ
น่ารัก เอาผู้ดีแท้
เอ้า
ในกล้อง
แต่ว่าแกมเต็มแห้ง อ้าวทำไมของพี่ไม่มีฝา
นี่
เอ้าเหรอ
เอาของลง
โอ้ย
อุ้ย เปียกเบิด
ชัว
เขาก็เลยเปียกเบิด
มากันนี่ไหมเจ๊ สะพานไหมนี่ไหม
เอาไปเอาไปเห็นอยู่เฮียนนะ
สะพานนั่นกับผม ห้างนี่แล้ว เอ้า
สวัสดีแม่บุตรค่ะ แม่ <laughs> ที่พักสวยมาก สวัสดีแม่ดาวค่ะ แม่ค่ะ ที่พักสวยมากคาเฟ่สวยมาก ริมลำธารน้ำตก <laughs> น้ำตกปะนะ น้ำแบบใสมาก
แม่อยากนอนตรงนี้
<laughs> อยากอยู่ที่นี่เลยได้ไหม มีเก้าอี้นั่ง เธอต้องหันมา อืม บัง ทางนี้จะ
มันมาสวย
หนาวกระดอกขนาดบ่แม่นหน้าหนาวยังหนาวเลย เออ
เจเจบ้านเจ้ามันต้นแยงถึงบ่
ไหน
ไหล
เออรอรอครับรอดู
ไปทางนี้บ่
เอาไปเอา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 ไปก็เดี๋ยวไปติดเลย
อยากได้ไปปลูกไหม
แต่แบบไม่ใช่หนาบ้านไม้ก่อนเลย
ซับไปเนี่ยก้นเนี่ย
เออเออคนคนเดียว
แล้วแต่ว่าตัดอันยอดมันออกไหมให้มันไปปงไหม
จะต้องมันต้อง
บ่ให้มันไปปงไหมใช่ไหม
ให้เป็นไรไงให้เป็นไรหน่อย
อืม
วิวสวยมาก
มันเป็นตะปูกัน ข้างๆกันมองย่างดีไหม
ติดง่ายครับเด้ บ่ต้องมันบ่บ่ต้องบ่ต้องไปอยู่อยู่ในน้ำกับติดนะอยู่น้ำโขกกับติด
ยุคโคกติดมา
แม่
พรุ่งนี้วันเข้าพรรษาเลย
แต่ว่ามันก็น่าทำที่ห้องนึงแต่ห้องมันแบบสองห้อง
อืม
เฮ็ดแบบธรรมดาไหม ธรรมดาแต่ว่ามันเป็นตะยูไหมเพราะเป็นจังสี่อยู่หน้าก็เป็นตะยูได้นี่ นอเจ
อืม
ไปเฮ็ดสำนีอยู่หน้านี่ มองหันก็จะเป็นห้องน้ำ มองนี่เป็นห้องนอนซื่อ เฮ็ดเป็นโมเดิร์นธรรมดานี่
กูแต่กูตั้งค่าได้หน่อยแต่แบบติดตั้งปั๊มน้ำไปเลย
นั่นแหล้ว คิดว่าหวะ แต่ว่ามันก็ต้องมีเงินแสนถึงเฮ็ดได้ แสนหนึ่งสองแสน ถามเล่าแล้วไหมถามถามคนเฮ็ด บัดนี้เห็นบ่ปลาคาร์ฟบักงามหนึ่ง
ไปอีก
มันมีราคาตรงนั้น ต้องบอกให้เฮาเบิ่งนั่น ตรงนั้นตรงล้อเฮาแหมหมื่นห้าแหม แต่ว่าบัดพรถามราคาอีดีหาหมื่นห้า แต่เลยว่าหนูอยู่ในผายางต่อไปก็ลูก หนูอยู่ในบ่อผายางต่อไปกันเถอะ
ตอนตายบอลธรรมชาติลักษณะมันไหลยังเสีย บ่ตาย
สดชื่นดีค่ะ
แม่น้ำมันไหลว่ามันตายหรอ
แต่ฉันได้จะเจ้าโครงก่อนเอาโครงมากั้นนะแล้วก็ปล่อยป่า
อืม
ถ้ามันอยู่ตรงอ่างเนี่ยตอนนี้ก็เอาโครงมากั้น
สวยอ่ะ นี่ไปนั่งชิงช้าป่ะ ผมแบบเสียทรงเอา เอาบ่าวเอาบ่าวเหนือมาฝากด้วย นี่บ่ <laughs> บ่าวเหนือ บ่าวเหนืออยู่บ่
เหนือความคาดหมาย
<laughs> โอ้ยหนาว ขนาด ขนาดบ่แม่นหน้าหนาวยังหนาว เหนือร้อยเอ็ดพะนะ น้องเจ้าก็กินข้าวต้มไปแล้วกินกับบ่เบิดพี่น้องค่ะ ให้หลายโพดเทิงอยากเข้าห้องน้ำ
เอา เขาตัดแบบตัวนี้
หึ
เขาตัดแบบตัวนี้
อะไรปะ
ลายนี่เหรอ
นี่แหละก็อันนี้ที่หนูส่งให้พี่อะ ส่งฝากไป แล้วก็เป็นยัง
แปลงลายยังไงดีล่ะ
คนละสี เข้ามา สารคามวันไหน ดงหลวงฝนตกลีนเบิดมือเลยแม่ว่า น้องยาหยี <laughs> ใครสด ผู้สอบผู้งามกว่าค่ะพี่น้องค่ะหนูผู้ให้ย้อนว่า เบิ่งผม อืม ผมหนูแบบว่า พอเป็นทรงกลับไปอะจะตัดผมเลย หนูอยาก บ้านอยู่ดงหลวงมันก็มีภูเขาแหละเด้แต่ว่า บ่มีลำธารที่แบบน้ำไหลตลอดจั่งซี้แหม ช่วงนี้มันก็น้ำไม่น้ำมันไม่ใสเนาะญ้อนว่าฝนตกจั่งซี้ล่ะ จริงๆบ้านหนูอ่ะมันมีห้วยอันนึงที่ น้ำไม่ลึก เล่นได้ แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นฤดูฝน มันเป็นฤดูฝนแล้วบัดนี้น้ำมันก็เลยบ่ใส น้ำไม่ใสแล้วก็น้ำก็จะแรงมาก อยากมีแบบนี้อยู่เรือน
แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันมีคนเฮ็ดซอย มีคนขุดซอยก็เฮ็ดได้เด้เจ้เฮ็ดบ่ต้องใหญ่แหม เฮ็ดจักเมตรหนึ่งแหมแต่ว่าให้มันเลิกจักเพียงเข่าเฮานี่แหม บัดนี้ก็เอาหินมาให้มันเรียงกัน ลำดับลงแหม ก็ให้มันไหลลงสางสิแหมหน้าบ้านบอลแหม แต่ว่ามันต้องใช้ปั๊มตัวใหญ่ เอาปั๊มที่มันใช้ได้ทั้งไฟฟ้ากับโซลาร์เซลล์สิแหม
แม่มันบอลมันใส่โซลาร์เซลล์แล้วมันจะรู้เลย
แม่น
ของจริงอย่างรถเจแมงมุม
ฮะ
ของเจแมงมุมมันเป็นของอย่าง
มากายกิน มากายกินกาแฟ จะไปกินเมซอนกุหลาบคุณวะ เรียนขึ้นฟ้าแล้ว เอาแล้วให้อาหารปลา
เอา อ๋อมันมีปลาน้ำตกอยู่
ตัวน้อยๆลอยไวๆ
เจเจนางย้อนแล้วเขาจะไปถ่ายรูปให้ นางย้อนแล้วเขาจะไปถ่ายรูปให้ นี่คือบ่แซ่บเนาะ
<laughs> ตอนนี้ได้อยู่
มันบ่หวานแต่ว่าดีแล้วล่ะ ให้พี่ด้วยนะ จะไปถ่ายรูปให้อีเจกันพี่น้องครับแล้วเราก็จะไปถ่ายรูป
หนูเพิ่งเคยเห็นนะเพิ่งเห็นปลาเพราะว่า ส่วนมากไม่เห็นเลย ริมลำธาร อุ้ยหนาว เอาจริงๆคือ เอาจริงๆสวัสดีพี่หลิวค่ะฝนไม่ตกค่ะพี่หลิว เมื่อคืนตกแบบลินๆเอาจริงๆคือถ้า อัดคลิปไปนะ มันก็บ่ซ้ำมาเห็นด้วย ตัวเจ้าของเองเด้พี่น้องคือมันคนละ feel มันเห็นในคลิปมันก็แค่มันก็แค่แบบ เออสวยส่ำนั้นเดะแต่ว่า มานั่งดูแบบจริงๆอย่างงี้มา มันมันสวยมากกว่าที่อยู่ในคลิป แล้วมันได้แบบว่ามัน ได้อยู่บนธรรมชาติจริงๆ มัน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 ดีกว่าในคลิปตั้งหลายเท่านะแม่ทุกคน <laughs> แมนยูในคลิปแต่มันมันดูใน YouTube ก็ได้มันดูใน แอปหลายๆแอปในเพจในอะไรก็ได้แหม่ทุกคนค่ะแต่ว่ามันบ่สู้มาเบิ่งแบบ ด้วยตาตัวเอง เฮ้ยมีปลาจริงด้วย <laughs> เดี๋ยวก็จักเด็กหน่อยดีล่ะ <laughs> เชื่อไหม คันอากาศบ่เย็นนี่ลงไปเล่นแล้ว พ่อใหญ่บอลลงไปเล่นแล้ว แม่ง สวัสดีพี่เนย <laughs> พี่เนยหนูไม่กลับแล้ว <laughs> เป็นน้ำตกเหรอเป็น ที่หลิวมันไม่เป็นน้ำตกอะนะแต่ว่าน้ำน้ำที่ไหลมาเนี่ยมันมาจากน้ำตก แม่กำปองนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันเป็นแบบตกมาแล้วมันเป็นลำธารแบบไหลยาวไปจนพูนจนสุดทางละ อยู่นั่นเลยคือแล้ว พี่เนยหนูอยากอยู่ต่อ แต่ว่าเอาเงินเบิดแล้ว <laughs> อยากมีบ้านแบบ สักหลังเนาะอยู่นี่เนาะ จะดีอยู่เนาะ แบบถ้าแบบว่า ปิดวงสิเนาะ กลับมาอยู่นี่เลยประมาณเดือนเดือนกว่า มาอยู่นี่เลยแล้วพอซ้อมก็กลับไปซ้อมอะไรเงี้ย มันดีแห้ง เที่ยวให้สนุกนะคะแล้วกลับมาลุยงานต่อ สนุกมากหนูไม่อยากกลับเลยอ่ะ ใหม่เจ้า <laughs> ตอนหนูมาใหม่ๆ <laughs> ผมหนูสวยตอนนั้นผมนวล หนูอะ ไปเห็นหลายสีเนาะเวลาเลื่อนดูใน TikTok นี่แหละแล้วมันก็จะชอบขึ้น คนทำสีนั้นนู่นนี่อยากเห็นน้ำเขาแบบนี้ ไปหา ไปสรรหามา ไปยอมเอาดิยอมเองด้วยนะไม่ได้เข้าร้านเด้ทุกคน <laughs> โอเคกำลังสวยย้อมเอาเองเพราะว่า หนึ่งตอนนั้นไม่ค่อยมีตังค์หรอก แล้วก็สองผมหนูอ่ะมันเส้นเล็กแล้วมันติดง่าย สีมันติดง่ายถ้าสมมติว่าก่อนหน้านั้นที่ ก่อนหน้านั้นที่ยังไม่ทันได้เคยย้อมผมเลย ก่อนหน้านั้นที่ยังไม่เคยย้อมผมเลยก็ ย้อมสีอะไรสักอย่างนี่แหละสีน้ำตาลแล้วสีทองหรือว่าสีอะไรสักอย่างนี่แหละติดเลยค่ะทั้งหัวติดเลยติดง่ายมาก ขอบคุณของขวัญค่ะจากคุณครูป้าขอบคุณนะคะ